เราสามารถเลือกที่จะออกจากชะตาชีวิตที่มันย่ำแย่ครับเพียงแค่ท่านลองที่จะเปลี่ยนเบอร์ครับเพราะสำหรับเราไม่ว่าจะเป็นสถิติหรือสิ่งที่เราพบเจอมาตลอด10กว่าปีที่เราทำงานมาผมเชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้ท่านไปพบกับชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ ทางเว็บของเรา Decoder159 เคยมีการเก็บแบบสอบถามซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเก็บได้ประมาณ 1,900 กว่าคน 1,900 กว่าคนเนี่ยบอกว่าใช้เบอร์มงคลแล้วเห็นผลถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าเรารู้จักการใช้เบอร์ครับท่านก็สามารถที่จะเลือกและออกแบบชีวิตตัวเองและออกจากจุดที่ท่านไม่ต้องการอยู่ได้เพื่อที่จะยกระดับในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักของท่านได้เช่นเดียวกันครับและเว็บไซต์ Decoder159 ครับเราก็มี filtering ที่ละเอียดที่สุดณตอนนี้เมื่อท่านเข้าไปในเว็บไซต์ท่านก็สามารถเข้าไปคลิกเลือกความต้องการแล้วก็เลือกอาชีพได้ซึ่งอาชีพเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าตอนนี้เราเป็นเพียงเว็บไซต์เดียวในประเทศไทยที่มีครับและถ้าเกิดท่านยังไม่เห็นภาพที่ชัดพอครับเดี๋ยวผมจะขอเชิญแขกรับเชิญมาทำให้ท่านเห็นเลยว่าการใช้โปรแกรมเนี้ยมันดียังไงเหมือนท่านมีนักวิเคราะห์ส่วนตัวเลยครับ
อย่างที่คุณทีรู้ว่าพี่เคยเปลี่ยนเบอร์มาแล้วในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ดีทั้งหมดเลยนะทั้งแบบการงานการเงินความรักใดๆ แต่ทีนี้พอปี 64อะเราคุยกันเรื่องแบบเราสามารถที่จะออกแบบชีวิตเราได้ มันก็เหมือนการออกแบบเบอร์โทรใช่ไหมก่อนหน้านี้พี่ให้นักวิเคราะห์ให้ผู้เชี่ยวชาญเลือกเบอร์ให้พี่แต่วันนี้พี่รู้สึกว่าพี่อยากเลือกชะตาชีวิตตัวเอง
อยากลองใช้โปรแกรมใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วลองดูก่อนนะครับก็คือโปรแกรมมันมีตั้งแต่แบบเลือกเลขที่ต้องการตำแหน่งตัวเลขราคาคุณจะเลือกเครือข่ายคุณจะเลือกรายเดือนเติมเงินหรือชอบลักษณะความต้องการในสติปัญญาสุขภาพความรักโชคลาภคุณเลือกได้
อ่ะโอเค อ่า โอเคคุณทีเดี๋ยวพี่ขอทำในมือถือนะ
อ่ะได้เลยครับจะได้หัดไปพร้อมๆกันเลยพอเราเข้ามาแล้วนะครับที่เลื่อนมาปุ๊บพี่จะเห็นมี
โอเค
filtering ที่กดเข้าไปครับที่ค้นหาเบอร์อย่างละเอียดต้องถามพี่ก่อนว่าพี่มีชอบเลขไหนในใจปะ
อ่าฮะ อ่าฮะ พี่ชอบ82
ชอบ 82 อ่ะถ้าจับเงินก้อนใหญ่การที่พี่ชอบ8228มาถูกทางงั้นผมจะขึ้นไว้ให้ผมถามอาชีพพี่หน่อยดีกว่าว่าไอ้เบอร์ที่พี่จะเอาไปเสริมเนี่ยอยากเอาไปทำอาชีพอะไรความต้องการคืออะไร
เออ28เลยประมาณเนี้ย โอเคคือพี่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วใช่ปะเงินของพี่ได้จากการขายโปรเจกต์ซึ่งมันก็เป็นเงินก้อนแหละแต่ปี64เนี่ยพี่อยากได้เงินก้อนใหญ่ขึ้น
ตำแหน่งบริหารมากขึ้นต้องดูแลคน่เยอะขึ้น
อยาก ใช แล้วก็อยากค้าขายอื่นๆด้วยนอกจากแบบที่เราทำบริษัทอยู่
ให้มี82ใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่อยากเน้นตำแหน่งแต่ถ้าเกิดว่าให้เบอร์มันสมบูรณ์ขึ้นผมก็จะพยายามให้มันมีเลข5เข้าไป
ค่ะ โอเค
งั้นเดี๋ยวผมจะลองเลือกให้มันมีเลข5นะครับ
ทำไมเราต้องใส่เลข5ข้างหลังเบอร์เก่าคุณทีก็ใส่เลข5ข้างหลังให้พี่
ถูกต้องครับคือจริงๆแล้วการที่มันสมบูรณ์เนี่ยควรจะมีเลข5อยู่ในเบอร์อย่างน้อยๆควรจะอยู่ในเบอร์ตำแหน่งไหนก็ได้หรือให้เป็นไปได้เขาก็พยายามให้อยู่4ตัวท้ายบ้าง2ตัวท้ายบ้างซึ่งมันเป็นความนิยมมันเป็นเรื่องของสติครับมันทำให้คนเก็บทรัพย์การที่ผมใส่ปัญญาไว้เพื่อที่จะทำให้พี่มีสมาธิมีสติในการบริหารในการพูดคุยกับคนในการวางแผนเพราะว่าเลข5คือปัญญาในช่วงของราคางบประมาณตั้งไว้ประมาณเท่าไหร่
อ๋อ อืม ราคาที่ตั้งไว้ไม่เกินสัก30,000
ไม่เกิน 30,000โอเค
โอเค
อันนี้ถือว่าราคา make sense นะครับท่านผู้ชม
บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย30,000ซื้อเบอร์เยอะเกินไปหรือ เปล่า ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วได้เงินเยอะอย่างดิฉัน คุณจะไม่พูดอย่างนี้
<laughs> อันนี้ผมตั้งไว้ก่อนนะแต่ผมไม่ได้ตั้งช่วงราคาด้านต่ำนะครับ
<laughs> อืม
ก็คือให้ขึ้นสุดที่
โอเค
30,000 ดูงั้นผมใส่การเงินไว้ก่อน
โอเค อ่าฮะ
แล้วเวลาจะคุมคนเยอะๆ มีทริคเรื่องเสี่ยงโชคเนี่ยมันจะได้ในการของอำนาจด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่ไปให้
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของสติปัญญา
โอ
เพราะว่าเราจะไปบริหาร
โอเค โอเค
อันเน้น3เรื่องนี้นะครับความรักได้แล้วไม่ต้อง
ค่ะ ความรักไม่ต้องเดี๋ยวพี่ใช้คู่กับเบอร์เก่าครอบครัวเดี๋ยวพี่ใช้เบอร์เก่าแล้วเบอร์นี้พี่คุยงานอย่างเดียวดีไหม
จริงๆเบอร์ ได้ดีครับพอเรากดค้นหาปั๊บเนี่ยครับคือค่าที่ได้เห็นไหมครับเนี่ย 82 ขึ้นหน้าปิดท้ายด้วยเลข5เนี่ยอยู่ใน
อ่า อืม
range ใน budget ที่พี่ต้องการในงบประมาณที่พี่หามา
อ่าฮะ
5,000 กว่าบาทก็มี
อ่าฮะ
10,000 กว่าก็มีครับ
งั้นถ้าพี่สนใจพี่ก็กดซื้อเบอร์นี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ขอบคุณคุณทีมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ตายแล้วก็อยากให้ลองคิดดูว่าเบอร์เก่าเราอยู่กับชีวิตเดิมมาแบบนี้ปีใหม่ชีวิตใหม่ไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับผม ลองดู
จากประสบการณ์ตรงของเรามันดีมากๆปีใหม่ก็ลองเลือกชะตากันเองค่ะ
ใช่ครับ ลองดูครับ
ค่ะ